สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดดอนใหญ่นะครับลำลูกกาคลอง8นะครับ จะพาทุกท่านมาเที่ยววัดนะครับ ซึ่งภายในวัดนี้เขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือส่วนของวัดนะครับ พระอุโบสถนะครับ อีกส่วนหนึ่งคนละฝั่งของถนนนะครับไอ้นั่นจะเป็น รูปปั้นรูปหล่อของท้าวพญานาคนะครับผม วันนี้เราจะไปเดินไปเที่ยวกันทั้ง2จุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในวัดกันก่อนเลยนะครับ จุดแรกที่จะพาทุกท่านมานะครับ หน้าองค์ปู่เวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้ คนเยอะนะครับ คนมาเที่ยวเยอะมาวัดเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ข้างหลังองค์พระก็องค์ท้าวเวสก็จะเป็นต้นหมากนะครับ สวยงามครับผม นี่นะครับผม สวยงามมากครับ สวยงามมาก นี่นะครับผม โอ้โห คนมาเยอะแยะเลยครับผม นี่นะครับ แล้วมาดูธูปที่ คนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวของมาวัดนะครับ เขาจุดธูปได้นะครับ ก็มีจุดตัวเลขอย่างนี้นะครับผม โอ้ นี่นะครับ เอาไว้เสี่ยงงวดวันที่ 16 นี้ครับผม จุดต่อมานะครับ มาดูวัตถุมงคลของทางวัดดอนใหญ่นะครับ ก็จะมีผ้ายันเศรษฐีครับหลวงพ่อสามสีนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม รูปหล่อพญานาคครับ โอ้ มีแต่สวยๆงามๆเลยครับผม นี่นะครับ เปิดให้ญาติโยมที่มาที่วัดดอนใหญ่ ได้สักการะบูชานะครับ โอ้ นี่ครับผม นี่เหรียญรูปหล่อครับ สวยงามครับ ส่วนในรูปวาดนะครับ ของพญานาคต่างๆนะครับ พญานาคมีไม่รู้หลายหลายองค์นะครับ หลายเดนะครับ รูปหล่อนาคาธิบดีนะครับ โอ้โห สวยงามครับ นี่ครับ นี่นะครับผม มีให้ เตาเสาห้าครับ 99 บาทนะครับผม โอ้ นี่นะครับผม
สุตนะโมพุทธายะนะมะพะทะจามะกจานะจาริติเวสาภุพะพระอาอุเพื่อนนักสุวรรณภมาพระอาอุต่อไปนี้น้องต่างที่เจ็บที่จนต่างคนที่จน
ส่วนนี้รูปวาดขององค์พญานาคครับ มีชื่อต่างๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็สวยงามครับ สวยงาม ใครมาวัดดอนใหญ่ไม่ผิดหวังนะครับ
ใหญ่ต้องใหญ่เป็นใหญ่เด้อ เพียงร่ำรวยเด้อเพียงเป็นเศรษฐีเด้อ
ส่วนจุดนี้นะครับ ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนเจิมเองนะครับ เจิมหน้าผากเปิดทรัพย์ โชคลาภวาสนาบารมีนะครับผม นี่จุด นี้ครับผม หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเป็นคนเจิมให้เองเลยนะครับผมโอ้โหนะครับผม คนมารอเจิมหน้าผากเปิดโชคเปิดลาภนะครับผม ส่วนจุดนี้ ญาติโยมมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ก็จะมีพระคุณเจ้ามาให้นะครับผมโอ้โหครับ
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มุมนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป หลวงพ่อโสธรนะครับผมโอ้ยแต่สวยงามมากครับผม นะครับผม มุมนี้นะครับ หน้าพระอุโบสถนะครับ หน้าโบสถ์นะครับพูดง่ายๆนี่หลวงปู่ทวดนะครับ องค์รองจำลองหลวงปู่ทวดครับ
ไม่เลือกก่อนเลือกไหน น้ำไม่ตาสมนาผู้ปาริพันธ์
ส่วนนี้คือ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ หน้าโบสถ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปโบสถ์กัน
เด้อ
ทางขึ้นโบสถ์นะครับผมโอ้ยก็จะเป็นเหมือน
โอ้ชายแล้วนะ
เป็นดอกกล้วยไม้จำลองนะครับ เป็นสีสวยงามนะครับโอ้แต่ว่าสวยงามครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปโบสถ์ไปดูพระพุทธรูปในโบสถ์นะครับ โอ้โหสวยงามครับเนี่ย
มาอาอุเพียงนาสุวรรณพงมามาเอาเพียงนาสุวรรณพงมามาเราขอผู้ชายในการใส่กำไรนะกำไร เป็นบารมีของ
นี่นะครับผมโอ้ย
ไม้แก่นฐานรุ่นแรกของวัดดอนใหญ่
พอเข้ามาภายในอุโบสถนะครับผมโอ้ ดูครับ ดูความงดงามของพระพุทธรูปครับผม โอ้ยงดงามมากสวยงามมากครับผม มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ที่วัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลองแปดนะครับผม ทางวัดก็จะมีรถบริการอย่างนี้นะครับผม เรา จะมารอขึ้นตรงนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเดินไปมันประมาณสักกิโลครึ่งหรือ2 โลนะครับ อันนี้เราจะมีรถอย่างนี้นะครับ โอ้นี่ครับผม ไม่ต้องเดินครับ ลงรถขึ้นรถ ทางวัดมีรถบริการรับส่งไปถึงองค์พญานาคเลยครับผม เพื่อไปไหว้ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับนี่นะครับผม ขึ้นรถไปอย่างนี้นะครับผม โอ้นี่ครับผม รถบริการดีครับผม นี่ คือขึ้นไปไหว้ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ มีรถบริการถึงที่นะครับ
สาวยังมีเวลาอีกหน่อยนึงเร็วๆ
มาสะดวกสบายครับ ที่จอดรถเยอะ
เอามือมาโอ้โหมองจ้องอยู่ตั้งนานแล้ว
นี่นะครับโอ้โหนี่ครับผม
จ้องอยู่นานแล้วทีเดียว
เห็นไหมครับผม ญาติโยมเยอะมากวันนี้
ตามเวลาผู้ปานิพันธ์ดียาอิตุนโมพุทธายะนะมะระธาจะมะระสามจาริเต
นี่ครับผม ไปแล้วเต็มออกเต็มออกครับ
อาสาวุโลตุปาพุพะมาอาอุเพียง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 
นี่คือไปไหว้องค์ปู่พญานาคครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ
อิโตพระวาโยมะชาโยกาลิ
ทางวัดจะมีรถรับส่งอย่างนี้นะครับผมทุกท่านออกประตูวัดมานะครับ นี่นะครับ โอ้ให้ดูบรรยากาศนะครับผม มาเที่ยวได้ครับวัดดอนใหญ่นะครับ สถานที่จอดรถเยอะเยอะมากๆเลยครับ นี่ ข้างหน้านี่เป็นหน้าวัดนะครับผม วิวหน้าวัดก็สวยงามนะครับ โอ้คนมาเที่ยวนะครับลงรถบัสมาวัดดอนใหญ่ครับ โอ้โหนี่ครับผม รถพาไปเที่ยว ปู่ ไหว้ปู่ขอพรขอโชคลาภปู่ศรีสุโธนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นที่จอดรถครับ จอดรถสบายมากครับที่จอดรถเยอะครับ มาถึงนะครับโดมหน้าลานพญานาคนะครับผม ให้ดูบรรยากาศภายนอกนะครับคนเยอะจริงๆเลยครับผม นี่ คนเยอะมากเลยครับ โอ้โห ไปดูปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับมุมนี้นะครับผม นี่ศาลานะครับ คนเยอะมากๆเลยครับผมโอ้ โอ้โห สวยสดงดงามครับผม พญานาคสีดำครับสีขาวครับผมโอ้ จะพาทุกท่านเดินเข้าไปข้างในครับ โอ้เดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนครับดูมุมนี้ก่อน โอ้โหนี่นะครับผม ผู้สมเป้าซับฟับฝั่งนี้ครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป องค์พญานาคครับ ไปดูครับ งาม โอ้โหดูครับ สวยงามมากมากมากเลยครับ เพื่อนท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวครับวัดดอนใหญ่ครับลำลูกกาคลอง8ครับ ไม่ไกลครับไม่ไกลจากถนนใหญ่ครับโอ้โห
ถ่ายข้างในก็ได้
สวยมากเลยครับผม นี่เราเดินลอด พญานาคนะครับผม นี่ครับผม แต่ทางวัดท่านก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าน้ำยังไม่มีครับกำลังต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมโอ้ย เหมือนเดินอยู่ในอะไรผมจะบอกเดินลอดองค์พญานาคนะครับ นี่องค์พญานาคอยู่ข้างบนนะครับผม โอ้โหดูครับผม คนมาเยอะมากๆเลย นี่นะครับถ้าสร้างเสร็จจะสวยงามมากเลยครับนี่ยังไม่เสร็จคนมาดูโอ้ วันนี้คนจะเป็นหมื่นนะครับผม นี่ครับผม สวยงามครับสวยงาม สวยงามจริงๆครับ ให้ดูวิวข้างนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับผมโอ้ย ด้านข้างก็จะเป็น องค์พญานาคนะครับ หัวพญานาค คนเยอะมาก นี่นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับมุดอุโมงค์ อันนี้ก็จะเป็นไงครับเขาเรียกหัวใจพญานาคครับ สวยงามครับ สวยงามครับ เดินดูไปเรื่อยๆครับ <coughs> สิ่งก่อสร้างยังไม่เสร็จครับ แต่ว่าวิวทิวทัศน์ก็สวยงามครับผม ครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห จุดนี้ Amazing มากครับผม เป็นจุดที่สวยมากเลยครับ นี่นะครับผม โอ้สวยงามจริงๆครับ นี่ครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับมุมนี้สวยงามครับโอ้ย ดูครับผม นี่นะครับ
ที่พระเป็นไปแต่เดิม อันนี้จะเป็นแค่สังเกตนะครับถ้ายังราคา ไหลลื่นไปกัน แต่โลกาก็
ดูด้านข้างครับดูด้านข้างครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างต่อไปอีกครับผม
ด้วย นะครับ
โอ้นี่ ต่อไปนี้จะเป็นอันซีนของลำลูกกาเลยนะครับคลอง8นี่ครับผม นี่นะครับผม โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ที่ เราได้มาเป็น
เมื่อเราเดินมาสุดนะครับผม
อธิษฐานให้ได้
สุดทางก็จะเจออย่างนี้ครับโอ้โหสวยงามมากครับ นี่ขนาดยังไม่เต็มร้อยนะครับยังเสร็จสมบูรณ์ไม่เต็มร้อยนะครับผม
นะอธิษฐาน แล้วค่อยๆเดินไป
สวยงามครับโอ้โห
สู่ผ้าหนุนดวง จะมีเสาหนุนดวงรอรับอยู่
ดูครับผม
นะเรียนเชิญจากอนุโมทนาบุญด้วย นะครับที่ได้ มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันตั้งใจ
เบิ่งครับผม
นะครับโอกาสดีขออนุโมทนากองบุญเนาะ
โอ้โหนี่นะครับผม
ครับอย่าเดินหลังรถนะครับอันตรายนะครับจะเดินหลังรถนะเวลารถถอยไปอย่าเดินหลังรถจ้ะ นะครับรถจอดสะดุดเราขึ้น ยังมาอีกเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะพี่น้อง
โอ้โหนี่นะครับผม
เรายังมาอีกเรื่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่าใจร้อนเนาะ
นี่ยังสร้างไม่เสร็จ โอ้โห
สบายสบายชื่นใจ นะสายทานบารมีแม้แดดจะร้อนฝนจะตกจะเป็นสิ่งใดก็ไม่เคย นะหยุดยั้งศรัทธาเราได้ นะครับหยุดยั้งศรัทธาเราได้เพราะเรามีศรัทธาแรงกล้ามีศรัทธาแรงบุญมีศรัทธาอันเป็นมงคลแก่บรรดาสาธุชนก็ตั้งใจ
จากนั้นนะครับทางวัดก็จะมีมุมพักผ่อนนะครับสวนหย่อมเล็กๆเพื่อให้ทุกคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วครับหลังจากไป เดินเที่ยวภายในวัดแล้วใครจะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับโอ้ยมุมสะดวกสบายนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับสวนหย่อมพักผ่อนสบายเย็นสบายเย็นเย็นครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ